ตอนนี้เราก็ทำความสะอาดนะครับ องค์พระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเราดูถึงอ่าความสะอาดนะครับ ความเงางามของแต่ละองค์นะครับ ซึ่งอ่าหลายคนบอกว่าเป็นพระจีนนะครับ ซึ่งอ่าหลายคนก็ยังไม่รู้ว่าแต่ละพระองค์นั้นนะครับ มีพระนามว่าอย่างไรนะครับ แล้วก็นะครับชื่อว่าอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะดูนะครับ อ่าองค์สีขาวก่อนนะครับ องค์กลางนะครับ เป็นพระศรีอริยเมตไตรนะครับ หรือนะครับพระศรีอานนะครับ ซึ่งจะปกครองธรรมการนะครับ เป็นพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปนั่นเองนะครับ ซึ่งต่อมานะครับก็คือพระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับ ซึ่งทุกคนนั้นก็จะรู้จักพระองค์นะครับอ่าไม่ว่าคนไทยคนจีนก็จะรู้จักพระองค์นะครับ ที่จะอ่าได้ยินเสียงร้องของเวไนยนะครับ ท่านนั้นก็จะไปฉุดช่วยนะครับ ไปส่งเคราะห์คนนะครับ ต่อมาก็คือพระพุทธจี้กงนะครับ หรืออ่าพระอรหันต์จี้กงนั่นเองที่เราเคยดูนะครับอ่าประวัติของท่านอยู่ที่อ่าช่องสามนะครับ จี้กงก็คือส่งเคราะห์ชาวโลกนะครับ อันนี้ก็คืออ่าเป็นอ่าพระนามของพระองค์นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นองค์นะครับที่ทุกคนรู้จักก็คือองค์กวนอูนะครับ หรือกวนเซิ่งตี้จินนะครับ เป็นอ่ากวนฝ่าลี่จูนะครับอ่าปกครองสถานธรรมนะครับ หรือท่านนั้นเป็นเง็กเซียนฮ่องเต้องค์ปัจจุบันนะครับ หรือพระอินทร์นั่นเองนะครับ องค์ต่อมานะครับก็คือหลี่ฝ่าลี่จูนะครับ คือหนึ่งในแปดเซียนนั่นเองนะครับ